ドラえもん、のび太の牧場物語。
กรุณาตกลงยินยอมนโยบายความเป็นส่วนตัวก่อนใช้บริการผู้ยังไม่บรรลุนิติภาวะต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองตามกฎหมายเช่นบิดามารดา หากไม่เข้าใจเนื้อหาข้างต้นกรุณาให้คนที่บ้านช่วยอ่านนะจ๊ะ ให้ใครช่วยดี สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Sweetie G Channel นะคะ วันนี้เรามาเจอกันในเกมโดราเอมอนนะคะ เป็นเกมที่ภาพน่ารักสดใสมาก ยังไงก็ฝากทุกคนพี่ๆน้องๆนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้กับ Channel ของเราด้วยนะคะ มีอะไรอยากคอมเมนต์ไว้คอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยค่ะ นี่โนบิตะ เอ้ย นี่โดเรมอน <laughs> พูดผิดซะงั้น
どうしたんだい？
อะไรเหรอโนบิตะ
その。
ถ้าฉันนอนกลางวันที่นี่ตลอดไปได้ ฉันก็อยากอาศัยอยู่ที่นี่เลยล่ะนะ
やれやれ。
พูดอะไรของนายเนี่ยโนบิตะ พวกเราต้องกลับนะ
ええ
เอ๊ะ แต่ฉันอยากนอนต่อนี่นา
うん。
อืม อีกนิดนึง
うん。
อืม อีกสิบนาที อ๋อ แย่แล้ว นี่ฉันเผลอหลับตอนคิดหัวข้อโครงการอิสระการบ้านช่วงปิดเทอมหน้าร้อนเหรอเนี่ย ดีนะที่ตื่นก่อนที่แม่จะมาเห็น เอาละ พยายามอีกนิด ต้องคิดให้ได้ว่าจะทำเรื่องอะไรดี อืม
あれ？
แปลกชะมัดเลยที่โนบิตะตื่นอยู่ แล้วทำไมทำหน้าตลกอย่างนั้นล่ะ หน้าตลกอะไรกันเล่า
違うよ。
ฉันกำลังใช้ความคิดจริงจังอยู่นะเนี่ย
うーん。
นายคิดอะไรจริงจังแบบนี้เนี่ย ต้องเป็นเรื่องไม่เข้าท่าแน่ๆเลย ว่าไงนะ ฉันกำลังคิดหัวข้อโครงการอิสระการบ้านช่วงปิดเทอมต่างหากเรา มันไม่เข้าท่าแล้ว เป็นไปได้ไงเนี่ย ก็ฉันไม่คิดว่าโนบิตะจะคิดเรื่องการบ้านอย่างจริงจังนี่นะ ขอโทษแล้วกันนะ
あ
โถ
あ。ごめんよ。
ท่าทางโนบิตะจะตั้งใจมากเลย งั้นฉันออกไปข้างนอกดีกว่า โดราเอมอนเนี่ยนะ
やれやれ。
ฉันเองก็คิดอะไรจริงจังไปเหมือนกันแหละน่ะ
うん。
อืม
あ
นึกไม่ออกเลย
あ。
พักสักหน่อยดีกว่า สถานที่ที่เราฝันเห็นมันน่านอนมากๆเลยนะ
そういえば。
อยากลองไปจังเลย คอฟฟี่ คอฟฟี่ โนบิตะทำการบ้านเสร็จหรือยัง โนบิตะ โนบิตะ ครับ เอาแต่นอนกลางวันอยู่นั่นแหละ อย่าเอาแต่นอนสิ ลุกมาทำการบ้านเลย เพิ่งทำไปจนถึงเมื่อกี้นี้เองนะ แม่ไม่อยากฟังคำแก้ตัว ถ้าทุกคนเอาแต่พูดกับผมแบบนี้ ผมจะทำโครงการอิสระให้ทั้งแม่และโดเรมอนมองผมใหม่ให้ได้เลย <laughs> โนบิตะ อืม พูดออกไปแบบนั้นแล้วจะทำยังไงดีเนี่ย
あれ？
เอ๊ะ นี่มันอะไรน่ะ
種？
เมล็ดเหรอ น้ำลายมนแปลกจังลายน้ำมนแปลกจังเลย
渦巻き模様でとっても珍しい。
หรือว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ชนิดใหม่
もしかして新種？よし、
มีละเอาอันนี้ละ
決めた。
ฉันจะปลูกต้นเมล็ดนี่เป็นโครงการอิสระของฉัน
これを育てるのが僕の自由研究だ。
<laughs>
あれ？
อ้าว โนบิตะ
のび太くん？あ、
ฮะ โดราเอมอน
ドラえもん。うーん。
อืม จั๊กจี้จังเลย
いてて。あわわわわわ。えーっと。あ
อ้าว
ええかな。
อ่ะ รอก่อนสิ
うーん。
โอ๊ย
ねえ。
เฮ้ย ทุกคนปลอดภัยดีไหม
うん。
ก็พอทน
うーん。
พายุเมื่อกี้เป็นอะไรกันน่ะ
う
ไม่เคยเจอพายุหนักขนาดนั้นเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย ดูเหมือนว่าทุกคนจะถูกพัดมาพร้อมกันนะ อ๋อ โนบิตะ เป็นอะไรหรือเปล่า
うーん。
อืม อีกสิบนาที
まあ。
โนบิตะ
あれ？
ที่นี่มัน
それが。
ดูเหมือนจะถูกพายุพัดมาน่ะ แต่ว่านะ ไม่เคยเห็นต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้แถวๆบ้านเลยนะ มันที่ไหนกันเนี่ย
ね、ねえ。
นี่นี่ พวกเราจะกลับบ้านได้ไหมนะ
うん。
อืม แม่จ๋า หนวกหูน่ะ โอ้เจ็บ
あれ？
เอ๊ะ
ねえ。
นี่ โดราเอมอนล่ะ
あら？
จะว่าไป หรือว่าจะโดราเอมอนกลับไปคนเดียวน่ะ โดราเอมอนไม่มีทางทำอย่างนั้นหรอกน่ะ น่าจะอยู่ที่ไหนสักที่แหละน่ะ ไปตามหากันเถอะ
あわわわわわ。
โดราเอมอนไปไหนมาน่ะ โดนสัตว์แย่งของวิเศษไปน่ะสิ
実は。
ทีนี้พอไล่ตามมันจู่ๆก็ไปเจอหมี
え
หมีเหรอ แล้วโดราเอมอนจังไม่เป็นไรใช่ไหม
そう。
อืม ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าบอกว่าถูกแย่งของวิเศษไปเหรอ เฮ้ยเฮ้ยยังมีของวิเศษที่จะช่วยพวกพาพวกเรากลับไปได้เหลืออยู่มั้งไหมอ่ะ เอ่อ
あわわわわ。
อ่ะ ประตูไปไหนก็ได้หายไปแล้ว
うーん。
อย่างนี้ก็คงจะกลับไม่ได้ทันที แต่กลับทันทีไม่ได้แล้ว ไม่จริง
そ
อย่างน้อยถ้ารู้ว่าที่นี่คือที่ไหนก็ยังดี
そんな。
แต่จะรู้ได้ยังไงล่ะว่าที่นี่คือที่ไหน
えっと。
ถูกพายุพัดมาขนาดนี้อาจจะเป็นประเทศที่ไกลแสนไกลก็ได้ ก็เป็นไปได้นะ
でもね。
แต่ว่าพายุนั่นน่ะ
もしかして。
มันอาจจะเป็นห้วงมิติที่บิดเบี้ยวก็เป็นได้นะ
え？
ห้วงมิติที่บิดเบี้ยวงั้นเหรอ มันก็เลยอาจจะทำให้พวกเราข้ามมาในอีกกาลเวลาหนึ่งก็ได้ เฮ้ย จริงอยู่ที่พายุมันรุนแรงมาก แต่แค่ถูกพายุพัดมันจะข้ามกาลเวลามาได้ยังไงกันเล่า
でもね。
แต่สิ่งที่เราเห็นมันแวบหนึ่งมันตอนที่ถูกพัดมันอะ ฉันรู้สึกว่ามันคือหลุมมิติเวลานะ
ちょっと。
ไม่จริงนะการเวลาถ้ากาลเวลาต่างกันเราจะกลับไปยังโลกเดิมไม่ได้เลยสิ
そうか。ねえ。
นายมีเข็มขัดเวลาไม่ใช่หรือที่คาดแล้วสามารถเคลื่อนย้ายข้ามมิติเวลาได้น่ะ คือว่าเข็มขัดเวลาน่ะ
その。
ฉันส่งซ่อมอยู่นะสิ ไม่จริงนะ
ええ。
แล้วจะทำยังไงดีอ่ะ
えっと。
ก่อนอื่นเราลองดูรอบๆแถวนี้ก่อนเถอะ นั่นน่ะสิอยู่ที่นี่ไปก็ไม่น่าจะมีอะไรซะด้วย
そうよね。
เฮ้ยถ้าเดินเพ่นพ่านมันจะไม่เป็นไรเหรอ ก็ต้องลองไปดูเท่านั้นแหละนะ เอ้า ไปกันเถอะ อืม ที่นี่มันคุ้นตาจริงๆด้วยแฮะ
あら？
เอ๊ะ ได้ยินเสียงน้ำไหลล่ะ
もしかして。
จริงด้วย ทางนี้ใช่ไหมนะ ว้าว มีน้ำตกใหญ่ขนาดนี้อยู่ด้วย
うーん。
มีทั้งน้ำตกแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้ มันที่ไหนกันเนี่ย
ねえ。
เราลองเดินไปต่ออีกสักพัก สักหน่อยดูไหม อืม นั่นน่ะสิ ว้า
うわ
ว เป็นเมืองที่พิเศษมากเลยนะ อาจจะมีใครอยู่ก็ได้ไปกันเลย เดี๋ยวสิ ถ้าเกิดอะไรขึ้นจะเป็นอันตรายนะ เด็กๆคนนี้คือ
もう。
อาราฟูราคาบิบิบิคุ
お
อาราโคคอต <laughs> อะไรน่ะ พูดอะไรไม่เห็นเขาท่าเข้าใจเลย ดูเหมือนเขาจะตื่นตระหนกอยู่นะ
まさか。
จู่ๆพวกเรามาแบบนี้เขาจะตกใจละมั้ง
ドラえ
โดราเอมอน เอาวุธแปลภาษาออกมาสิ
もん。え？
อินาออนอูเรติ
うん。
แป๊บนึงนะ จะออกมาเดี๋ยวนี้เลย
もう。
เร็วๆสิ อ่าเจอแล้ว วุธแปลภาษา เอาเอามาสิ
ねえ。
มาจากไหนกันน่ะ แล้วพวกเธอเป็นใคร
しかも。
พอดีไม่เคยเห็นหน้าแถวๆนี้เลย
よし。
ดีละ ฟังเข้าใจแล้ว ยินดีที่ได้รู้จัก
ねえ。
แล้วพวกเธอเป็นใครเนี่ย ฉันชื่อโนบิตะโนฉันชื่อโนบิโนบิตะ
こんにちは。
ถูกพายุพัดมาเนี่ย
こんにちは。
ฉันมินาโมโตะ ชิซุกะ ฉันโกดะทาเคชิ
こんにちは。
เรียกฉันว่าใจแอนนะ
こんにちは。
งั้นคนในคาวะซุเนโอะยินดีได้รู้จักส่วนฉันโดเรมอน
こんにちは。えー、
ถูกพายุพัดมางั้นเหรอ อย่างนี้นี่เอง
こんにちは。
ฉันชื่อรันจิ อาศัยอยู่ในฟาร์มที่อยู่ตรงนั้นน่ะ ฟาร์มที่เป็นของบ้าน ฟาร์มนี้เป็นบ้านของรันจิเหรอยอดเลย
おー。
แต่พวกเธอ ว่าแต่พวกเธอกลับบ้านไม่ได้ใช่ไหม
どう？
ถ้าลำบากอยู่มาบ้านฉันไหมล่ะ เอ๊ะ มันจะดีเหรอ
大丈夫だよ。
อืม ฉันอยู่กับยายแค่สองคนน่ะ ไม่เป็นไรหรอก เข้ามาสิ
ありがとう。
ขอบคุณนะ รันจิ
ありがとう。
ขอบคุณมากๆ
ほら。
ที่นี่บ้านของฉันละ
まあ。
อ้าว รันจิจัง เพื่อนใหม่เหรอ อ่ะสวัสดีครับ
こんにちは。
ผมโนบิตะ โนบิโนบิตะ
こんにちは。
ผมโดราเอมอนครับ
こんにちは。
หนูชื่อมินาโมโตะ ชิซุกะครับผมโกดะทาเคชิครับ
こんにちは。こんにちは。
ผมซูเนโอะครับ
こんにちは。
วิตายสุภาพเรียบร้อยกันจังเลย ฉันชื่อพาซี่
その。
พวกโนบิตะบอกว่าถูกพายุพัดมาน่ะ
おや、もう。
ถูกพายุ พายุพัดเอาคนมาอีกแล้วเหรอ
え？
เอ๊ะ
はあ。
คุณยายพูดอะไรอย่างนั้นอีกแล้ว ไม่ต้องไปสนใจหรอก
えー、っと。
เอ๊ะ จ้า
ねえね
นี่ ที่นี่เป็นเมืองที่ยังมีคนอื่นอาศัยอยู่อีกหรือเปล่าอ่ะ
え。ええ。
ใช่จ้ะ เมืองนี้มีชื่อว่าเมืองซีเซนจ้ะ ถึงจะเล็กไปสักหน่อย แต่เป็นเมืองที่ดีนะ
へえ。お。
อ๋อ จะค่ำแล้ว ฉันไปรดน้ำต้นไม้ในไร่ก่อนนะ
え？
ไร่เหรอ
そう。
ไม่อยากเชื่อเลยว่าพายุพัดเด็กเล็กๆขนาดนี้มาด้วยเนี่ย
何？
คุณยายรู้อะไรงั้นเหรอคะ
ええ。
จ้ะ พายุจะพัดผู้คนมานี่บ้างและพัดไปที่อื่นบ้างนะจ๊ะ
え
เอ๊ะ
え。
แต่ไม่เป็นไรหรอก ต้นไม้ยักษ์จะปกป้องพวกเราจากพายุน่ะ
え？
ต้นไม้ยักษ์เหรอ
きっと。
ต้นไม้ยักษ์ต้นใหญ่ ต้นนั้นคอยปกป้องเมืองของเราน่ะ เพราะงั้นอยู่ที่นี่จะปลอดภัย ถ้างั้นก็ค่อยโล่งใจได้หน่อย
ね、ねえ。
นี่ งั้นเรามาคิดกันเถอะว่าจะทำยังไงที่จะกลับบ้านได้เนี่ย นั่นน่ะสิ ดีละ โนบิตะ คิดว่าไง เราเลือกหาของพิเศษดูว่าที่ไหน เอ่อ ดูว่าที่นี่ที่ไหนดีกว่า
それは。
ก่อนอื่นเรามาสำรวจดูกันก่อนดีกว่าว่าที่นี่ที่ไหน
ええ。
นั่นน่ะสิ ถ้ารู้ว่าที่ไหนก็อาจจะรู้วิธีกลับไปก็ได้ จริงด้วยนี่ละดีละสำรวจเมืองกันเถอะ
ちょっと。
เดเด็กก่อนสิ มันใช่เวลาที่จะมาเออละเหอกันเหรอ อะไรเล่า แล้วนายมีแผนดีๆหรือไงเล่า
その。
คือว่า
こらこら。
เอาเอาอย่ามาทะเลาะกันสิจ๊ะ
ごめんなさい。
คุณพอซี่
うふふ。
ถ้าเอาแต่ทะเลาะกันท่านเทพธิดาจะเกลียดเอานะจ๊ะ
え？
ท่านเทพธิดา ท่านเทพธิดาเหรอ อะไรล่ะนั่น
それはね。
เทพีแห่งการช่วยเหลือที่คอยปกป้องรักษาต้นไม้ยักษ์ในเมืองแห่งนี้ยังไงล่ะ
もしかして。
ต้นไม้ที่พวกเราเห็นตอนที่รู้สึกตัวน่ะเหรอ
でも。
แต่ว่าไม่เห็นมีใครอยู่ที่ต้นไม้นั้นเลยนี่นา
ああ。
อะไรกันคุณยายไปเล่าเรื่องเทพธิดาให้เขาฟังอีกแล้วเหรอ
やあ。
รันจีกลับมาแล้วเหรอ รู้เรื่องเทพธิดาด้วยเหรอ
はあ。
เรื่องพันนั้นมันก็แค่เรื่องแต่งนะ
そうだ。
เรื่องนี้เรื่องนั้นช่างเถอะ ตอนนี้มืดแล้ว วันนี้พวกเธอค้างที่นี่แล้วกัน จะดีเหรอ
うん。
อืม แต่มีห้องไม่มาก ทุกคนอาจจะนอนเบียดกันหน่อยนะ ถ้าไม่ขัดข้องอะไร
ありがとう。
ขอบใจนะ
そうだわ。
ชิซุกะจังมานอนกับยายนะ
はい。
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ
そうね。
เอาละก่อนนอนคงจะหิวสินะ จะว่าไป <laughs> งั้นเดี๋ยวยายจะทำกับข้าวให้นะ
そうだわ。
ให้หนูช่วยนะคะ
ありがとう。
ขอบใจจ้ะ